สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้ยมหอมงานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด PCP ถังหน้านะครับ เป็นทรงกำคอรองแก้มสองข้างนะครับ เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ พร้อมขอบไก่อลูสีเงินนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้แกะลายเพิ่มนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ ค้อน 32 มิล โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.